สวัสดีครับ วันนี้ผม มาทานข้าว ที่ร้าน คุณแกะ เจโต นะครับ ร้านข้างทางอร่อย ได้ข่าวว่าทำกับข้าวกินอร่อยมากที่เนี่ย ผมก็เลยแวะมาทาน ข้าวผัดนะครับข้าวผัดธรรมดาไม่มีอะไรมาก ก็ ตอนนี้รอให้เขาทำให้เรียบร้อยก่อน ระหว่างที่รอก็
ร้องเพลงไปก่อน
ฮะ
ร้องเพลงไปก่อน
รอให้ร้องเพลงก่อนเหรอ
ร้องเพลงรอ
วันนี้วันพุธเนาะ อากาศก็ครึ้มๆหน่อยนึง ไม่ได้ มากินหลายรอบแล้วไม่ได้ นั่งถ่ายคลิปสักที วันนี้ก็ พอดีไม่มีคลิปที่จะลง วันนี้ได้โอกาสมานั่งกินข้าวผัด สักหนึ่งจาน อยู่ทางเข้า บ้านหนองคูนะครับอำเภอ ตำบลเขา ตำบลสนามแจง อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับท่านสนใจก็ แวะเวียนมากินกันได้นะครับ แวะเวียนมาได้นะครับ ร้านค้าแม่ค้าใจดีนะครับ แม่ค้าใจดีทั้งพ่อค้าแม่ค้านี่ ทานแล้วอิ่มแน่นอนครับ ให้เยอะกว่าที่คิด นะครับ ตอนนี้ผมก็รออยู่นะครับแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอมาแล้วก็จะกินกันอย่างเดียวเลย ร้านอาหารนี่ ทำช้าหน่อยนะครับเพราะว่าสองคนตายาย อายุก็ พอประมาณ
สองคนร้อยกว่า
สองคนก็รวมแล้ว150ได้แล้ว นะครับ ใจเย็นๆ
สองคนร้อยกว่า
สองคนร้อยกว่าแล้ว นี่ครับ อะไรนะไข่เหรอ
ไข่หมู
ไข่กับหมู
ครับ
แค่นี้ก็ อิ่มแล้ว โห ใส่ข้าวกินกัน3 วันเลยเนี่ย จานหนึ่งกิน3 วันอีกแล้ว <laughs> เอาแล้วเติมเครื่องเติมอะไรลงไป ซีอิ๊วดำเหรอ น้ำปลา ผัดข้าวนี่ถ้าคนผัดไม่เป็นนี่ลำบากนั่นนะ บางคนผัดนี่อะไรนะเปียก <laughs> จริงเรื่องจริง ใส่คะน้าโอ้
ก็ขอช้อนเล่มดิ
เอาพ่อครัวขอช้อนหนึ่งอัน แม่ครัวเดินไม่ไหว <laughs> ตอนนี้ให้ลูกค้าบริการแล้วครับ ใส่น้ำตาลผงชูรสเล็กน้อย ผัดแห้งๆ กินอร่อย ของชอบอยู่แล้ว เริ่ม เดี๋ยวได้กินแล้วเดี๋ยวได้กินแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ข้าวผัดนะครับ จานละเท่าไหร่นะ40ใช่ไหม โอ้โหจานเบอร์เริ่มกิน3คนนะครับ ร้านนี้มาได้เลย เจ๊ตู่กับ ลุงแกะ ลุงแกะนี่คือคนนะครับไม่ใช่ แพะแกะนะครับ นึกว่ามันเย็นแล้วโอ้โหกิน เคี้ยวเข้าไปร้อนเลย
ตาเหลือกเนาะ
นั่นน่ะดิ ข้าวผัดเป็นอาหารที่กินแบบง่ายๆนะครับสำหรับคนไทย หิวขึ้นมา บอกแม่ค้าแกงอะไรไม่ได้ก็ข้าวผัดก่อน ฟันไม่ค่อยดีกินอะไรก็ไม่ค่อยสะดวก <laughs> ท่านใดสนใจก็แวะมาชิมกันได้นะครับร้านอาหารเล็กๆแต่ทำกินแล้วอร่อยแน่นอน ก่อนจะถึงวัดเขาสาริกานะครับทางเข้าบ้านหนองคู อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ
หุงข้าวไปกี่หม้อ สองหม้อ
เช้านี้มีคนสั่งกินแล้วยัง
อย่างเงียบเงียบ
เหรอ
เงียบเงียบอยู่ เดี๋ยวพอเที่ยงไงมันมาแย่งกันตอนเที่ยง
อืม
มันชอบมาแย่งกันตอนเที่ยง เมื่อวานเราก็ไม่ทัน ไอ้พวกทำนาถ้ามันออก เดี๋ยวมันก็มา
สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ